ฉันน่ะชอบแมว โลกที่ต้องการแมว ในครอบครัวของฉันน่ะมีแมวสี่ตัว เพราะงั้นการได้อยู่กับแมวก็เลยเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับฉัน เพราะฉะนั้นแล้วอ๋อ แมวเหรอ แต่นั่นมันถุงพลาสติกของร้านสะดวกซื้อนี่ แมวถุงร้านพลาสติกแล้ว ตอนมันกำลังหมุนอยู่บนหัวนี่น่ารักฝุดๆไปเลย อะไรนี่ก็แค่ถุงพลาสติกเองนี่ แต่ขนาดเท่าแมวเลยนะ ไงฉันถึงมองอะไรต่างๆเป็นแมวไปได้ล่ะ <laughs> นี่เจ้าถุงพลาสติก มันตามเรามาเหรอ รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะอยู่ด้านหลังเราตลอดเลยนะ แปลกชะมัดเลย เป็นไปไม่ได้นะ คงเพราะเราชอบแมวมากเกินไปจนคิดอะไรแปลกๆแบบนั้นมั้งนะ <laughs> แต่รู้สึกแย่จังเลยฮะ ในอดีตของเราเองก็เคยอยู่กับแมวมาก่อน อิจฉาพวกที่มีแมวที่ทำงานจังเลย จริงๆเราเองก็อยากเลี้ยงแมวเหมือนกันนะ แมวของฉันน่ะ
อ่าดูรูปมันสิ
<laughs> แต่เพราะเรื่องงานเราก็เลยต้องย้ายออกมาจากบ้านและไปอยู่ในตึกที่เขาห้ามเลี้ยงแมว เอ้ยคงเพราะความรู้สึกสิ้นหวังที่ไม่ได้เลี้ยงแมวแน่เลยทำให้รู้สึกแบบนี้นะ ใช่แล้วคงเป็นเพราะจินตนาการไปเอง จินตนาการไปเอง นี่เรายังเรียกว่าจินตนาการได้อยู่เหรอ นี่เมื่อมันตามเรามาถึงขนาดนี้นะ นี่มันติดหนึบมาเลยเหรอ เออ ไม่สิ บางทีเราอาจจะลากมันมาด้วยมากกว่านะ ชักเริ่มไม่กล้าเดินแล้วสิ ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้ง เพราะยังไงมันก็แค่ถุงพลาสติกธรรมดา มันจะไปมีอะไรได้ยังไงล่ะเอ้ยมือเราเหงื่อไหลเต็มไปหมดเลยฮะ หรือว่ามันจะเป็นนักฆ่าถุงพลาสติกร้านสะดวกซื้อนะ แต่นี่ไม่ใช่หนังนะเฮ้ย หยุดเลยนะ อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้เลย เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ นี่มันเข้ามาใกล้เราได้ด้วยเหรอ ทำไมเหมือนกับว่ามันอยากให้เราลูบหัวล่ะ จะกระจี้ชะมัดเลย ไม่ใช่ว่ามันเหมือนกับแมวเลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ มันคงจะมีแมวซ่อนอยู่ข้างในแน่เลย ก็แค่ถุงพลาสติกร้านสะดวกซื้อธรรมดานี่นา เออขอโทษด้วยนะอย่าโกรธกันเลยคือว่าฉันอาจจะรุนแรงไปหน่อยนะขอโทษทีถ้าเป็นฉันโดนแบบนั้นคงจะโกรธเหมือนกันเพราะงั้นแล้วอย่างที่คาดไว้นี่มันแมวจริงๆนี่หว่าเป็นไปไม่ได้นะ มันเป็นไปไม่ได้เลยไอ้นี่ดูยังไงก็แค่ถุงพลาสติกชัดๆนะใช่แล้วมันก็แค่ถุงพลาสติกธรรมดามันก็แค่ถุงพลาสติกธรรมดา แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเราสามารถจะเลี้ยงมันในอพาร์ตเมนต์ที่ห้ามเลี้ยงสัตว์ได้ไม่ใช่เหรอ เออเออ คือว่าแกอยากมานอนบ้านฉันไหมล่ะ
นี่ดูภาพนี้สิ แมวที่ฉันเก็บมาเลี้ยงมีสุขภาพดีเลยอะ
ว้าวรอยแผลน่ากลัวอยู่ตรงหน้าด้วยแฮะ
เหมือนกับการแต่งหน้าแบบโอเปร่าเลยนะ
นี่นี่
เออขอโทษค่ะที่เสียงดังเกินไปนะเออ
ที่เธอพูดมันก็ตรงเผงเลยนะฉันได้ยินมาว่าคุณโมริอุชิน่ะไม่ชอบแมวนะ
แถมตอนเห็นแมวก็จ้องเขม็งเลยเลยก็รีบวิ่งหนีออกไปเลย
อยากได้อะ ด้วยเหตุผลบางประการ เราเลยไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนรักแมวเพราะว่าไม่มีแมวอย่างนั้นเหรออ้างว้างจังเลยแต่ตั้งแต่วันนี้ที่เรากลับบ้านไปในที่สุดก็มีแมวรออยู่ที่บ้านแล้วพลาสติกจังฉันกลับมาแล้วนะ เด็กดีเด็กดีขอโทษนะที่ปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวนะ เออวันนี้ก็ดีเช่นเคยเลยนะ ช่างเป็นถุงพลาสติกร้านสะดวกซื้อที่กระตือรือร้นอะไรขนาดนี้ <laughs> พอคิดว่ามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านมันก็เหมือนกับช่วยให้แบ่งเบาภาระความเครียดลงเยอะเลยล่ะนี่พลาสติกจัง เป็นเด็กดีจังเลยนะเด็กดี ทำไมให้ความรู้สึกเหมือนถุงพลาสติกแบบนี้ล่ะ ไม่สิเด็กคนนี้น่ะไม่ใช่ถุงพลาสติกสักหน่อยนะ ตั้งแต่วันนี้ฉันจะดูแลแกเองอยากที่จะกินหรืออยากที่จะอาบน้ำล่ะ หรือว่าอยากจะได้ฉันก่อนล่ะ อืม ถุงพลาสติกกินอะไรแมวถุงพลาสติกกินอะไร จำนวนอาหารกับน้ำที่เราทิ้งไว้ในบ้านก่อนหน้านี้ไม่ลดลงเลยดูเหมือนว่ามันจะไม่มีปากหรืออวัยวะเลย อืมก็ได้งั้นทิ้งเรื่องอาหารไว้ก่อนแล้วกันไปอาบน้ำกันเลยดีกว่าถึงแม้ว่าวันก่อนเราจะทำความสะอาดด้วยทิชชู่ไปแล้วก็เถอะนะ แต่ยังไงซะก็ต้องทำความสะอาดอยู่จริงๆอยู่ดีอะ ถุงพลาสติกนะควรจะกันน้ำสินะ อ๋อกลัวน้ำเหรอจ๊ะไม่เป็นไรหรอกนะเข้ามาเถอะนะ รู้สึกคันๆตรงไหนไหมล่ะคุณลูกค้า <laughs> คุณลูกค้า โชคดีจริงๆที่หลังเป่าแล้วกลับขึ้นสภาพเดิมนะไม่เป็นไรใช่ไหมนี่ไม่เป็นไรใช่ไหม เออไม่ไหวแล้วเราไม่รู้ว่าต้องดูแลน้องถุงพลาสติกยังไง นี่มันเหมือนกับการดูแลมนุษย์ต่างดาวเลยหรือว่ามีแค่ฉันที่เป็นบ้า search หาอะไรแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะน่ารักเหมือนกับแมวแต่มันก็ไม่กินไม่ดื่มไม่แม้แต่จะขับถ่ายเลยนี่มันเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหมเนี่ยคือว่าการเลี้ยงเจ้านี่มันออกจะสะดวกสบายเกินไปไหมนะ อืม หรือว่ามันเป็นแค่การจินตนาการของฉันเอง นี่เราจินตนาการว่าถุงพลาสติกเป็นสิ่งมีชีวิตเหรอเนี่ยนี่เราอ้างว้างโดดเดี่ยวจนสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมาเลยเหรอไม่นะออกไปเลยออกไป แต่ว่านะถ้าหากเราไม่เห็นเคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิตแล้ว เราเองก็เริ่มชักกลัวแล้วสิเป็นไปได้ไหมว่ามันถูกสร้างขึ้นมาจากพลังงานไฟฟ้าพิเศษจนเกิดแรงขับเคลื่อนทางไฟฟ้าขึ้นมานะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเจ้าตัวนี้เหมือนกับสัตว์เลี้ยงหรอกนะ แต่ว่ามันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมามากกว่า อ๋ออ๋อพลาสติกจัง แกนะอยากจะนั่งบนตักฉันไหม ถึงมันจะน่ารักแต่มันก็ยังเสียงดังเกินไปแล้วนะ อะไรล่ะเนี่ยพลาสติกจังนี่แกอยากจะกินอะไรอย่างนั้นเหรอหรือว่าอยากจะอาบน้ำอีกนะ โคตรน่ารักโคตรแมวเลยนี่มันเป็นสิ่งที่แมวปรารถนาสินะการเอาอุ้งเท้าหนุบหนับกับถุงพลาสติกและนี่แกกำลังอ้อนฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ สรุปแล้วแกอยากได้อาหารหรือว่าอยากอาบน้ำล่ะเนี่ยหรือว่าอยากจะให้ฉันสนใจอย่างนั้นเหรอ เออ เออฉันน่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแกเลยนะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะดูแลแกยังไงเพราะงั้นแล้วแกต้องการฉันอยู่เหรอ อ๋อ อืม ถ้างั้นฉันไม่สนใจแล้วแหละว่ามันจะเป็นจินตนาการหรือเปล่าบางทีแกอาจจะเป็นหุ่นยนต์ monster เอเลี่ยน หรือบางทีอาจจะเป็นสายพันธุ์ใหม่เลยก็ได้ ถ้าแกเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่แล้วก็ฉันเองก็จะเป็นคนค้นพบแกคนแรกแมวพลาสติกที่เหมือนสิ่งมีชีวิตปริศนาแมวพลาสติกร้านสะดวกซื้อฉันน่ะจะเป็นเจ้านายที่เข้าใจแกให้ได้เลยพลาสติกจัง นี่เรากอดแรงเกินไปหรือไงนะ เออ ขอโทษนะพลาสติกจังออกมาเถอะนะ นี่มันซ่อนอยู่เพราะกอดเหรอเนี่ยเหมือนแมวสุดๆไปเลย
ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญแมวถุงพลาสติกในร้านสะดวกซื้อไปซะแล้ว